มื้อนี้มารายงานแต่เช้าเลยนะครับเด้อ เพราะว่า ทีมสร้างเพิ่นก็ เร่งสุดๆแล้ว สำหรับไอ้ค่ายของเฮาก็นี่ก็ขึ้น ครบหมดทุกคนเลยครับพี่น้องที่ได้สั่งจองไว้เนาะครับเนาะผมก็บ่ค่อยสำบายน้ำช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องงานหลายก็เลยไข้เลยหนาวไปเลยพี่น้อง ผมก็สิรายงานคร่าวๆก็บ่คือสิบ่โดนปานใดครับเวลา มันหน่อยเอาเฮ็ดงานเอาเอาเร่งอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ คิวต่อไปก็สิเป็นของ พอสมัยผ่านป่าเด้อครับเด้อของพอสมัยผ่านป่า ยโสธรนี่จังไหนล่ะผมก็จำบ่ค่อยถึงนะให้ให้ได้รับทราบไว้เป็นของพอสมัยผ่านป่านะครับคิวต่อไปมันสิได้ ได้ รับอยู่สาม สามท่านต่อๆกันนั่นครับ ของพอสมัยผ่านป่า คิวที่หนึ่งสำหรับจากนี้ไปเนาะครับเนาะ ก็สิมีของ พอสงัดแล้วก็ ของ พอเข็มทองเนาะครับเนาะรายงานให้ทราบ พอสมหมายพอสงัดพอเข็มทองจากยโสธรเนาะนี่แหละ ตัวนึงกับพ่นสีไว้อยู่ทางในนะครับพี่น้องเนาะ มันก็เฮ็ดขึ้นไว้สามขั้น สุดนี้อีกสุดสุดสุดเท่าจิต หลังจากทรงของพออดุลไปแล้วเนี่ยเนาะครับเนาะ ก็จังค่อยสิได้ ส่งอีกสามขั้นที่ติดกัน จะได้เร่งออกนะพี่น้องเนาะให้เพิ่นได้ท่านต่อการทำงานของพี่น้องล่ะ รายงานให้ทราบทุกระยะแหละครับพี่น้องกับมันมันก็ ติดขัดอยู่ที่ว่าอะไรมันสิมาซ่าแน่ คือระบบไฮดรอลิกเขาน่ะมันมันจะซ่า เอาเฮ็ดขึ้นเองบ่ได้ตัวนี้ก็ต้องรอจากเขา ส่งมาให้ ซึ่งเฮาเนี่ยก็ได้ ได้สร้างเพิ่นไปโดนแล้วล่ะก็ให้เพิ่นทยอยส่งเขามาให้ให้ด่วนที่สุดแล้วนี่เพิ่นก็ทยอยเข้ามาได้ชุดหนึง ก็สิเป็นของพอสมัยผ่านป่าเนาะที่ได้ก้อนหมู่ ซึ่งเขามาฮอดแล้วล่ะเพิ่นก็คงสิ หากเห็นคลิปนี้อยู่กับเพิ่นก็คือที่ ดีใจขึ้นมาหน่อยนึงแหละว่าอะไรของเพิ่นเขามาครบแล้ว พวกเขาเฮ็ดอย่างอื่นก็ครบหมดแล้วพวกอะไร ชุดผานชุดดันนาพวก โรตารี่พวกต่างๆหมู่นี้เฮาก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็สิมีเหลืออยู่ ตัวนั้นละ ซ่าแน่ก็ไฮดรอลิก คือเฮาก็สั่งเพิ่นก็ เฮาก็บ่ฮู้กับเพิ่นว่ามันติดขัดอันใดเนาะครับเนาะ สั่งก็สิซ่าแน่ จังไดก็ให้ทราบตามนี้เด้อครับเด้อคิวต่อไปก็จะเป็นของพอสมัย แล้วก็ต่อมาก็สิเป็นของพอสงัดแล้วก็ตามด้วยของพอเข็มทองสามขั้นนะครับเนาะ อีกบ่โดนนะครับเด้อ แจ้งให้ทราบจังไดก็คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ